สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานราศีมังกร สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับผมลองมาดูครับว่าตัวคุณเองควรจะโฟกัสเรื่องใดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนชาวราศีมังกรนะฮะ เดือนพฤศจิกายนชาวราศีมังกร เดือนพฤศจิกายนชาวราศีมังกรนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะฝากกดไลค์เราไปดูพร้อมกันนะครับผม โอเค คุณได้ Four of Wands นะฮะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมรู้สึกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องจัดการปัญหาในเรื่องของงานนะครับในเรื่องของครอบครัวในสถานการณ์เรื่องของงานผมรู้สึกว่าคุณเองจะได้ประสบความสำเร็จเล็กๆนะซึ่งมันจะมีผลต่อยอดในอนาคตนะคุณได้ Four of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเองมีเกณฑ์ซึ่งปลายปีนี้ถ้าเกิดใครอยู่ใน รายชื่อของการโปรโมทเนี่ยผมคิดว่าตัวคุณเองจะได้รับสิทธิ์นั้นนะฮะอาจจะอยู่ในคิวหรือตัวคุณเองอาจจะได้รับการโปรโมชั่นหรือได้รับการปรับเงินเดือนได้รับการ มีผลที่ดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะโดยเฉพาะคนที่เป็น หัวหน้านะครับผมเพราะว่า Four of Wands เนี่ยคือตัวคุณเองเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้ายืนอยู่เป็นผู้นำนะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณเป็นหัวหน้าคุณเองอาจจะต้องหวังผล หรือว่าหวังงานที่ได้รับมอบหมายมาจากเจ้านายหรือว่าส่งผ่านไปที่ลูกน้องนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณเองควรจะต้องโฟกัสในเรื่องงานในช่วงนี้ ในส่วนของครอบครัวผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะมีกิจกรรมทำร่วมกันระหว่างครอบครัวหรือว่าตัวคุณเองที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องนะฮะอาจจะเป็นครอบครัวคำว่าครอบครัวเนี่ยหมายถึงตัวถ้าเกิดใครแต่งงานหรือว่ามี สามีภรรยาหรือลูกหรืออะไรพวกนี้ผมรู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นนะฮะในเดือนพฤศจิกาแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ตัวคุณเองควรจะถ้าใครบอกว่ายุ่งงานมากนักเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะหาโอกาสหาเวลาพักสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานคุณไป ดูแลเรื่องของครอบครัวนะครับ คราวนี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนคุณได้ The Judgment มีสถานการณ์บางอย่างที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจอ่าผมรู้สึกว่า Four of Wands อ่า The Judgment เป็นสถานการณ์ที่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันมาอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าสุกงอมอยู่ในช่วงที่เป็นเรื่องของเหมือนตัดสินใจครั้งสุดท้ายนะตัวคุณเองอาจจะเจอสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานนะครับผมจดทะเบียนสมรสหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายผมคิดว่ามันเลยส่วนของความรู้สึกมาแล้ว The Judgment เป็นการตัดสินใจสักครั้งที่สองซึ่งหมายความว่าครั้งแรกตัวคุณเองตัดสินใจโดยใช้เรื่องของอารมณ์ได้ใช้เรื่องของโรแมนติกเรื่องใช้เรื่องของความรักไปแล้วการตัดสินใจครั้งที่สองนี้เนี่ย The Judgment เป็นสถานการณ์ที่คุณตัดสินใจในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเดือนพฤศจิกาตัวคุณเองอาจจะต้องมีเรื่องของสิ่งที่คุณเองจะต้องไปจัดการเรื่องของครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ ประเพณี ขนบธรรมเนียมมีการแต่งงานแต่งการผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเกี่ยวกับในสถานการณ์นั้นนะฮะ อืมโอเคต่อไปในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินของคุณคุณได้ Four of Cups นะฮะในเรื่องของการเงินผมคิดว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะสับสนในส่วนของค่าใช้จ่ายผมคิดว่าตัวคุณเองอ่ะไม่รู้ว่าจะต้องใช้ใช้เงินยังไงตัวคุณเองไม่รู้ว่าจะต้องจับจ่ายสิ่งไหนก่อนนะฮะ ในสถานการณ์นี้ผมคิดว่าอาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามาแทรกหรืออาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่ไม่ได้เป็นของตัวคุณแต่ว่ามีคนเหมือนกับมีญาติพี่น้องมีคู่มีอะไรเนี่ยมามาขอหยิบยืมนะฮะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมกระเป๋าเตรียมตังเอาไว้ในส่วนนั้นนะฮะหรือ Four of Cups เนี่ยในเรื่องของการเงินของคุณเป็นสถานการณ์ที่คุณเองรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ถึงแม้ว่ามันดีอยู่แล้ว <laughs> เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากจะเขาเรียกอะไรดีฉันอยากจะได้อะไรมากกว่านี้มันเหมือนกับอันที่หนึ่งตัวคุณเองได้ รายรายได้เนี่ยอาจจะไม่พอกับรายจ่ายนะครับผมอันที่สองตัวคุณเองได้รายได้มากนะครับผมแต่ก็มีรายจ่ายมากคือ ในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองเขาเรียกว่าอะไรดี ตัวคุณเองได้รายได้มากแค่ไหนคุณเคยได้ยินผมผมจะเล่าให้ฟังนะในส่วนของเขาเรียกว่า rich broke guy นะฮะคือคนรวยที่จน <laughs> แปลกไหมคนรวยที่จนหมายความว่าคนคนนี้เป็นจริงๆแล้วเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะที่เรียนกันที่มหาลัยแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วเขาก็ได้เลื่อนขั้นเขามีตำแหน่งใหญ่โตแล้วเขามีเงินเดือนเยอะแต่เขาบริหารเงินไม่เป็นนะครับผม เขาก็เลยมีหนี้เยอะเหมือนกันพอมีเงินเยอะเขาก็เลยเริ่มสร้างไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองใช้เงินฟุ่มเฟือย ซื้อของที่อาจจะไม่จำเป็นนะซื้อของที่อาจจะไม่ได้ใช้เป็นสถานการณ์เหล่านั้นผมรู้สึกว่า ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะเจอในสถานการณ์ที่ไม่ใช่คุณไม่มีเงินนะเพียงแต่มันไม่พอมันอาจจะต้องมาพิจารณาดูว่าตัวคุณเองจะปรับไอตัวไลฟ์สไตล์ปรับการใช้ของเงินของคุณยังไงคือ ในสถานการณ์นี้ผมรู้สึกว่า ตัวคุณเองอาจจะจำเป็นที่ต้องใช้แหมหมอมันจำเป็นนะเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องไปสมมติว่าคุณเป็นเจ้านายคุณเองก็อาจจะต้องเลี้ยงข้าวลูกน้องอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะต้องดูว่าคุณเองจะบริหารงานบริหารการเงินของคุณยังไงให้มันเหมาะสมผมรู้สึกว่าตัวคุณเองหาได้เยอะแต่คุณเองก็มีรายจ่ายเยอะนะอืมคราวนี้ต่อไปในเรื่องของการงานของคุณนะฮะ ในเรื่องของการงานคุณได้อ๋อโอเคคุณได้ Ten of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยจะแก้ไขปัญหายากหรือว่าแก้ไขเหมือนกับปัญหาเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องของการงานที่มันสะสมที่มันหมักหมมเนี่ยคุณเองจะแก้ไขมันได้นะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับเอ่อมันมีบางอย่างที่คุณเองตัดสินใจแล้วก็แก้ไขมันแล้วคุณเองจะประสบความสำเร็จในงานในการแก้ไขนั้นนะเพราะว่าคุณได้ Four of Wands แล้วก็ Ten of Swords เป็นเป็นสถานการณ์ที่ปัญหาต่างๆที่มันเคยยุ่งยากเนี่ยคุณเองจะแก้ไขมันได้แล้วคุณเองจะผ่านมันไปได้ผมยินดีกับชาวราศีมังกรด้วยที่ในที่สุดคุณเองก็สามารถผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไป clarify ตัวสถานการณ์ของเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณคุณได้ Six of Wands การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จนะคุณได้ Six of Wands นะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่จริงๆแล้วรอคุณอยู่นานแล้วแต่คุณเองไม่ก้าวออกมาคุณเองไม่กล้าเดินออกไปคุณเองไม่คว้ามันออกมา ผมคิดว่าในสถานการณ์นี้ชาวราศีมังกรเนี่ยจะทำประสบความสำเร็จจากสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวของคุณคุณเองไม่ต้องไปคิดไกลมากๆคุณเองไม่จำเป็นจะต้องไปกังวลว่าอ๋อเดี๋ยวตรงนี้ตัดสินใจอย่างนี้แล้วอนาคตจะเป็นยังไงผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองต้องตัดสินใจในข้อเท็จจริงที่อยู่ตรงหน้าของคุณนะครับไม่ต้องไปคิดกังวลในระยะไกลมากๆเฉพาะในช่วงนี้นะเพราะว่า Six of Wands เนี่ยมันคือสถานการณ์ที่คุณเองได้รับพลังงานที่ดีที่สุดในช่วงสั้นๆนี้แล้วนะตัดสินใจได้เลยไม่ต้องคิดมากนะครับผม ในเรื่องของ ในเรื่องของการเงินของคุณสิ่งที่คุณควรทำอ่าผมรู้สึกเลยนี่อันนี้คือการแก้ไขปัญหาของคุณนะฮะ คุณควรจะเขาเรียกว่า ลดภาระแบ่งเบาในสิ่งที่คุณเอง แบกรับเอาไว้ ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ของตัวคุณเนี่ยด้วยพลังงานของ Four of Cups Six of Swords เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองแบกรับภาระบางอย่าง หรือทำอะไรหน้าที่อะไรเนี่ยเกินตัวของคุณไป เพราะฉะนั้นหมอคะแต่หนูเป็นหัวหน้า พี่เป็นหัวหน้า แล้วจะไม่รับผิดชอบมาก เดี๋ยวใจเย็นๆ หัวหน้านี่คืออะไรครับ ถ้าคุณเป็นผู้จัดการ คุณคือการคนจัดการ คนจัดการคืออะไรครับ คนจัดการคือการแบ่งงาน แบ่งสถานการณ์ แบ่งสถานที่ แบ่งสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบไปให้ลูกน้องทำ ไม่ใช่คุณเองเอางานมาใส่ตัวเอง แล้วก็ทำหมด สมมุติลูกน้องลูกน้องทำ ปรากฏว่าทำไม่ได้ดั่งใจ คุณเองก็ต้องเอากลับมาทำ ไม่ใช่นะ ตัวคุณเองควรจะต้องให้งานแล้วก็สอนเขาว่าอ๋อเออสิ่งที่คุณคาดหวังคืออะไร หรือว่าสิ่งที่ทำแล้วมันถูก มันมันเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่คุณควรทำนะครับ ต่อไปในเรื่องของ เพิ่มเติมในเรื่องของการเงินคุณได้ Knight of Cups Knight of Cups เป็นสถานการณ์ที่ คุณจะเจอคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ มีความจริงใจ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเด็ก เขาเป็นเด็กกว่าในอายุนะ อาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ แต่ว่าเป็นคน เป็นคนหนุ่มกว่า แล้วเขาจะมี เขาจะมีน้ำจิตน้ำใจ หรือว่าเขาจะมีสิ่งที่คุณจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในบางจุดนะ เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคุณได้ทั้งหมด แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย เขาก็อาจจะแก้ไขปัญหาสำหรับตัวคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองจะแก้ไขปัญหายากๆได้ นี่คือข้อดีนะฮะ เรื่องของการเงินผมรู้สึกว่าคุณเองหาได้มาก คุณเองใช้มาก เพราะฉะนั้นปรับไลฟ์สไตล์ของคุณ ในเรื่องของความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะซีเรียสขึ้น เข้มแข็งเคร่งครัดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย จดทะเบียน สมรส จดทะเบียนหย่าหรืออะไรนะ มันจะมีความคืบหน้าในส่วนนั้นนะครับผม และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากชาวราศีมังกรนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของการเงินและในเรื่องของการงานนะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์